สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง plearngaming พบกับเนื้อเรื่องยูกิ Duelist Kingdom เราจะมาถึงฉากสุดท้ายแล้วก็คือยูกิชนะเลิศมาแล้ว แล้วก็จะเข้าไปสู้กับเปกาซัสในการต่อสู้แห่งพันปีนี้นะครับ การต่อสู้พันปี สุดท้ายเวลาก็มาถึงแล้ว แชมเปี้ยนของ Duelist Kingdom Tournament นี้ยูกิได้สิทธิ์ในการเข้าต่อสู้กับผู้สร้างเกมหรือผู้จัดการแข่งขันนี้แม็กซิมิเลียนเปกาซัส สัญญากับฉันได้ไหมว่าคุณจะปลดปล่อยวิญญาณของคุณปู่แล้วก็คนอื่นๆทั้งหมด ได้สิ แต่ถ้าเกิดว่า I เป็นคนชนะ you แทนแล้วก็ you ก็จะต้องชดใช้ในข้อตกลงนี้เช่นกัน ลองดูในการ์ดที่ you กำลังถือไว้สิยูกิบอย นี่คือเหตุผลที่ทำไมการ์ดเข้าร่วมการแข่งขันของ you ถึงว่างเปล่า นั่นก็คือถ้าเกิดว่า I ชนะ you จะต้องเข้าไปอยู่ในการ์ดใบนั้นตลอดกาลไงล่ะ you จะได้ประโยชน์มากมาย แต่ในขณะเดียวกัน you ก็จะต้องเสี่ยงมากมายเช่นกัน มันเป็นความเสี่ยงที่ฉันยินดีจะรับเอาไว้ เพื่อปลดปล่อยวิญญาณของคุณปู่ แล้วก็คนอื่นๆทั้งหมด ฉันไม่มีแผนจะมาแพ้ตรงนี้ ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ผิดหวังนะเปกาซัส แต่ฉันไม่ได้มีความคิดที่อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งในการสะสมการ์ดวิญญาณของแกเลย ไปไปเปกาซัส ผมได้เริ่มก่อน แม็กซิมิเลียนเปกาซัส ได้การ์ตูน ใครบ่าเคยเจอการ์ตูน แต่ยูกิเคยเจอหรือเปล่า โอเค เหมือนจะไม่มี monster แล้วนี่อะไรเนี่ย Heavy Storm Duster มาใหม่นะ เลือกการ์ดเวทกับดักได้สูงสุดสองใบนะครับ แล้วทำลายมันทิ้งซะ แต่คุณจะไม่สามารถเข้า Battle Phase ใน turn ที่ใช้การใช้งานการ์ดใบนี้ได้ ซึ่งก็ดีสิ เราก็หมอบหมอบไปเลย เขาลงอะไรสองใบมาแล้วทำลายได้หมดสองใบเลยเนี่ย จะไปยากอะไรใช่ไหม เหลือแค่รอ monster ขึ้นมาก็ได้แล้ว ถ้าเกิดเขาลงการ์ตูนเยอะๆแล้วเขาลงโลกการ์ตูนมาเราก็ทำลายโลกการ์ตูนซะก็จบ นี่ไง search ตูนตูน table ละมาละ สารบัญการ์ตูน เขาจะ search Toon Table เยอะๆก่อน เพราะว่า เขาต้องการจะให้การ์ดเขาเนี่ยเอา Toon World แล้วเขาต้องการจะให้ deck เขาเหลือน้อยๆแล้วลง จะได้จั่วได้การ์ดดีๆขึ้น โอเค ให้เขาเรียกไปก่อน ให้เขาเปิดใช้การ Toon World ไปก่อน อ่า อัน turn มา Mermaid แบบพิเศษ Toon Mermaid อ่ะลงมาอีก ลงมาอีก ลงมาเยอะลงมาเยอะมา ลงมาอีก ลงมาอีก จะเอา Toon Blue Eye ลงมาด้วยไหมอ่าอ่ายังยังใช่ไหมก่อนผ่าน นี่ก่อนผ่าน ผมต้องทำแบบนี้ในการเล่นทั้งหลายแหล่ก่อนหน้านี้นะครับ คือทันทีที่ศัตรูหมอบการ์ดลงไปใน turn นี้เขาจะยังเปิดใช้ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นกับดักแบบไหนก็ตาม หรือเป็นเวทความเร็วสูงก็ตามนะครับ เขาจะยังใช้งานไม่ได้ ซึ่งมันเป็นข้อดีสำหรับเรามาก เพราะถ้าเรา chain ตอนนี้ เพื่อทำลายเขาเขาจะเปิดสวนเราไม่ได้เลยนะครับ เลือกอีกไหมเลือกอีกใบหนึ่งทำลายสองใบนี้ซะ เขาจะ chain การ์ดนี้ไม่ได้ครับ ซึ่งเมื่อโลกการ์ตูนถูกทำลาย การ์ดการ์ตูนเขาก็ถูกทำลายด้วยเช่นกัน เอาละครับ หมดแล้ว แล้วผมไม่มี monster ลงเดี๋ยวผ่านก่อน แล้วเดี๋ยวว่ากัน อันนี้อะไร safe zone กับดักต่อเนื่องเป็นพื้นที่พิเศษใช่ไหม ใช้ใบนี้ด้วยการเลือก monster ตั้งโจมตีหนึ่งตัวในสนาม monster ตัวนั้นจะไม่ถูกทำลายในการต่อสู้หรือการ์ดเอฟเฟกต์ของศัตรู ฝ่ายตรงข้ามหรือศัตรูจะไม่สามารถเลือกมันด้วยการ์ดเอฟเฟกต์ได้ แล้วก็มันไม่สามารถโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้โดยตรง อ๋อ ไว้สู้มอนอย่างเดียว แต่เมื่อการ์ดนี้ออกจากสนามให้ทำลาย monster ตัวนั้น ถ้า monster ตัวนั้นออกจากสนามทำลายการ์ดนี้ด้วย โอเค เป็นการ์ดใหม่ เป็นการ์ดใหม่ เลือกไว้เพื่อมาตีกันเองอะไรประมาณนี้ อ่ะเขาก็ไม่ลงเหมือนกันนะเขาไม่มีใช่ไหมเพราะว่าดันลงมาหมดแล้ว อ้าว ผมได้เคล็ดไอ้อะไรนะศาสตร์ในการอัญเชิญขั้นสูงมาอัญเชิญพิธีกรรม แต่ว่าผมไม่มี monster พิธีกรรม ดังนั้น ขอแค่การ์ดพิธีกรรมขึ้นมือที่เป็น monster สีฟ้านั่นน่ะ ขอแค่นั้นน่ะ เราก็จะอัญเชิญได้แล้ว เพราะว่าอันนี้มันเป็นการอัญเชิญพิธีกรรมบูชายัญจาก deck นะครับ เขาลงตูนเอลฟ์ ตูนจามินี่เอลฟ์ เอ่อ ไม่เป็นไร แต่เขาจะทิ้งการ์ดบนมือผมด้วยนี่หว่า ดังนั้นถ้าเกิดเขาจะตี อ้าวเขาอ๋อ turn แรกตีไม่ได้ลืมไป ลืมไปแล้วเกือบไปแล้ว มาแล้วผมมีละ อ่า ผมใช้มังกรป้อมปราการพันสี่ แล้วผมก็จะสวมเขาพันเจ็ดเอ้ยเจ็ดร้อย ไม่ chain เขาจะถามว่าเราจะ chain พวกนี้ไหมนะครับ ไม่ chain ไม่ chain สองพันหนึ่งตีเข้าไป หมอบเอ่อกดกด B ไว้จะได้ไม่ต้อง chain โอเคครับ ผ่านไป ไม่มี monster มาสู้ผมใช่ไหมสองพันหนึ่งอ่ะ มันยากจริงๆนะ ในการที่จะหา monster พลังโจมตีตั้ง สองพันหนึ่งร้อย ขึ้นมาสู้กัน ผมมีสวินเอลฟ์อีกแล้ว เอ้ย อ๋อ เราเลือกทำลายแล้วส่งการ์ดนี้ไปได้แต่ว่าเพื่ออะไรใช่ไหม เดี๋ยวนะครับ ถูกแล้วถูกแล้ว ลงอันนี้ไป แล้วจริงๆผมสามารถชุบชีวิตไอ้ตูนเอลฟ์ของเขาขึ้นมาได้ด้วยนะ แต่ว่าทำไปก็ยังโจมตี turn นี้ไม่ได้อยู่ดี ผมว่าเก็บชุบชีวิตไว้ชุบ monster ฝั่งเราดีกว่า ตีไปซะ โจมตีศูนย์ป้องกันศูนย์ว้าว ทำไมไม่ลง Copycat อ๋อ Copycat มันก๊อปพลังโจมตี เดี๋ยวนะ มันก๊อปพลังโจมตี original อ๋อ มันก๊อปแค่พลังโจมตีพื้นฐานของ monster เรา อย่างมังกรของเราพันสองพันหนึ่งใช่ไหม ถ้าเขาลงมาก๊อปปี้เราเขาจะได้แค่พันสี่เพราะว่าไม่รวมเวทที่สวมใส่อยู่ เอาเป็นพื้นฐานของเขาเท่านั้นอะไรเงี้ย มาแล้ว อัญเชิญพิธีกรรม Relinquish ผมจำชื่อญี่ปุ่นไม่ได้ พิธีกรรมนี่คือบูชายัญ monster ให้ครบหนึ่งดาวหรือสูงกว่านั้น อัญเชิญสังเวย monster ในมือหรือในสนามให้มีหนึ่งดาวขึ้นไป ซึ่งเขาอัญเชิญตัวนี้นะครับ อัญเชิญตัวนี้แล้วก็ไอสังเวยตัวนี้แล้วก็อัญเชิญตัวนี้ออกมา ซึ่งเขาลงมาตั้งป้องกันแบบนี้นะครับ จริงๆเขาตั้งโจมตียังได้เลยนะครับ คือเอฟเฟกต์ของใบนี้ Relinquish เนี่ย คุณสามารถอัญเชิญพิธีกรรมการ์ดใบนี้ได้ด้วยการใช้การ์ด Black Illusion Ritual ซึ่งอันนี้ Black Illusion Ritual turn ละครั้งคุณสามารถ target monster หนึ่งตัวที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุม สวมมันเข้ากับการ์ดนี้ สูงสุดได้แค่ใบเดียว พลังโจมตีของการ์ดใบนี้และพลังป้องกันของการ์ดใบนี้จะเท่ากับตัวที่เอามาสวมมัน แล้วถ้าเกิดว่าการ์ดนี้จะถูกทำลายจากการต่อสู้ ให้ทำลายตัวที่ถูกสวมอยู่แทน ในขณะที่มันสวมอยู่กับ monster นะครับ เมื่อเกิดการต่อสู้ความเสียหายที่เกิดขึ้นที่ได้รับเนี่ยจะสร้างไปหาฝ่ายตรงข้ามด้วย โหดมากนะครับบอกเลยใบนี้ แล้วเขาก็จะเลือกที่จะสวมใบนั้นไป จริงๆ ถ้าเกิดว่าฉลาดหน่อยนะครับ ถ้าฉลาดหน่อยต้องไม่สวม Celtic Guardian ฉลาดหน่อยต้องสวมตัวนี้เพราะว่าการ์ดเวทมนต์ผมจะหลุดออกไปอ๋อแต่หลุดออกไปผมก็สวม ผมก็จั่ว turn หน้าแล้วก็สวม Celtic Guardian ได้อยู่ดีลืมไปโทษที อย่างนี้ถูกแล้วยังไงก็ได้ แต่ถ้าเลือกงั้นจะคุ้มกว่าเพราะว่าผมจะไม่ได้การ์ดใบใหม่เวลาเอาขึ้นมืออย่างนี้นะครับเนี่ยจะไม่ได้สวมขึ้นมือแบบนี้ ซึ่งเอ่อจะกลายเป็นเวทนี้ขึ้นมือแทน ถ้าผมฉลาดหน่อย ถ้าเป็นผมเล่นผมจะสวมใบนี้แทน เพราะว่าเวทมนต์จะหลุดหลุดออกไปปุ๊บมันแปะขึ้นกองแล้วจั่วได้ใบนั้นแทน แต่ตอนนี้ผมจั่วได้การ์ด Magician of Black Chaos มาแล้วนะครับ จอมเวทมนต์ดำแบบ Chaos แบบโหดขึ้นกว่าจอมเวทมนต์ดำธรรมดานะครับ เราสามารถใช้การ์ดเวทมนต์อัญเชิญพิธีกรรมจอมเวทตัวนี้ได้ ด้วยการ์ดเวทมนต์ของมันเองเนี่ยที่มันเขียนว่า Black Magic Ritual นะครับ จอมเวทอัญเชิญพิธีกรรมมนต์ดำแต่ว่าเรามีการ์ดอีกใบหนึ่งคือ Advanced Ritual Art ที่เคยเล่นไปแล้วให้ดูแล้วนะครับ เราสามารถใช้การ์ดใบนี้อัญเชิญพิเศษแทนได้ อัญเชิญพิธีกรรมแบบพิเศษแทนได้ เราจะเลือกการ์ดเอ่อไม่ chain เราจะอัญเชิญ Magician of Black Chaos โดยที่เราจะสังเวย monster ให้ดาวเท่ากันเขาแปดดาวครับ เราจะเอาสี่ดาวบวกสี่ดาวอย่างนี้ ส่งลงไปแล้วอัญเชิญ Magician of Black Chaos ลงมาเลยนะครับ ชนะได้เลยไหมเนี่ย อาจจะให้เฉยนะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่า monster ตัวนี้จะถูกทำลายจากการต่อสู้ให้ทำลายตัวที่สวมแทน แปลว่าถ้าผมตีไปสองที พลังชีวิตเขาไม่ลดเลย แต่ผมจะไม่ทำแบบนั้น ผมใช้การ์ดเวทมนต์ชุบชีวิตหน่อย สังเกตดูดีนะครับ การ์ดที่ผมสามารถชุบชีวิตได้เป็น monster ทั้งของเราและของเขา ของเราและของเขา แต่ไม่มี Relinquish สังเกตไหมครับ แต่ไม่มี Relinquish ไม่มีไอ้การ์ดใบนี้อีกใบหนึ่งที่เขาสังเวยไป เพราะว่าการ์ดประเภทพิธีกรรมแบบนี้คุณจะต้องอัญเชิญพิธีกรรมให้ได้ก่อนหนึ่งครั้งคุณถึงจะชุบได้ ไม่งั้นจะถือว่าคุณชุบไม่ได้นะครับ ซึ่งผมจะชุบอะไรขึ้นมา ผมจะชุบเล่นๆขึ้นมา เอ้ยไม่ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ชุบ Copycat ขึ้นมาดีกว่า Copycat พลังโจมตีศูนย์ใช่ไหมครับ ไม่ chain พลังโจมตีศูนย์ขึ้นมาตั้งโจมตี เมื่อถูกอัญเชิญขึ้นมาเลือก monster หนึ่งตัว ของฝ่ายตรงข้ามแล้วก๊อปพลังโจมตี แต่เป็นพลังโจมตีดั้งเดิมดังนั้น การ์ด Relinquish โจมตีศูนย์ดังนั้นผมจะไม่ได้พลังเพิ่ม ซึ่งผมคาดหวังแบบนี้อยู่แล้ว ผมต้องการให้มันศูนย์เพราะว่าผมจะใช้การ์ดเวทมนต์ Mystic Box กล่องเวทมนต์ เลือก monster ที่จะทำลายทิ้ง เลือก monster ที่จะให้เขาไป เนื่องจากเป็นการทำลายจากการ์ดเอฟเฟกต์เขาเลยถูกทำลายทันทีโดยที่ไม่ต้องทำลายข้างหลังก่อน นึกออกไหม ถ้าเกิดต่อสู้กันแล้วตายมันตายจากการต่อสู้มันจะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เท่านี้พลังโจมตีศูนย์ก็เปิดช่องให้ผมสามารถตีแล้วความเสียหายก็เข้าไปเลย สองพันหนึ่งร้อย เต็มๆ งั้นก็จะโจมตีอีก สองพันแปดร้อย เขาก็จะเหลือแค่ ห้าร้อย แล้วนะครับ ทีนี้เปกาซัสจะทำอย่างไรดี ผมยัง แปดพัน อยู่เลยนะ จอมเวทมนต์ดำคาออส Chaos นะ ถ้าเกิดเป็นคำอ่านจริงๆต้องอ่านว่า Chaos แต่ว่า Chaos นี่เป็นคนไทยอ่านแล้วก็ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นอ่านว่า Chaos เหมือนกันหรือเปล่า ใช่อ่าน Chaos เหมือนกัน ไม่ได้อ่าน Chaos แต่ไม่ได้อ่าน Charles แน่ๆนะครับ Magician of Black Charles <laughs> ไม่ใช่นะครับ โอเค โจมตีด้วย Magician of Black Chaos นะครับ ตีเข้าไป สองพันแปดร้อย ปิดฉากการต่อสู้นี้ด้วยตัวที่ดีที่สุด จอมเวทที่เก่งที่สุด ศูนย์ พลังชีวิตเหลือศูนย์ เปกาซัส นายแพ้แล้ว พวกเราชนะ มันเป็น เป็นไปไม่ได้ ดวงตาพันปีของไอ เวทมนต์ของไอ มันล้มเหลวเหรอ ไอแพ้เหรอเนี่ย การ duel นี้แสดงให้ยูกิเห็นว่า ดวงวิญญาณที่อยู่ในตัวต่อพันปี เป็นมิตรกับเขา ยูกิได้เรียนรู้มาว่า ถ้าเกิดว่าพวกเขาร่วมแรงร่วมใจด้วยกัน เขาสามารถเอาชนะอะไรก็ได้ ดวงวิญญาณของตัวต่อพันปี ฉันไม่รู้เลยว่าฉันจะขอขอบคุณนายยังไงดี คือเกมนี้เขาไม่ได้เล่าให้เราฟังนะครับ ในการ์ตูนตอนที่เกิดขึ้นเรื่องนี้คือเปกาซัสยังคงใช้เวทมนต์ของดวงตาพันปี ในการที่จะเหมือนจำได้ไหมเหมือนตอนที่สู้กับแบนดิตคีสแล้วเขียนกระดาษให้เด็กทำแทน คือเขารู้อนาคตว่าแบนดิตคีสจะเล่นอะไรบ้าง มันไม่เชิงรู้อนาคต อันนี้ก็เหมือนกันเขารู้ว่ายูกิถือการ์ดอะไรบนมือบ้าง แล้วจะลงการ์ดอะไรไปสู้เขาเปกาซัสสามารถตอบโต้ยูกิได้หมดเลย เพราะว่ารู้ไง เออยูกิจะลงอะไรแก้ทางได้หมดเลย ยูกิก็เลยงงว่ามันมีเวทมนต์พิเศษอะไรเพิ่มเติมอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าด้วยความร่วมมือกันของวิญญาณทั้งสองดวง คือยูกิมูโตะกับยูกิที่เป็นยามิที่เป็นร่างมืดที่เป็นวิญญาณในดวงเอ่อดวงวิญญาณในตัวต่อนะครับ แก้ทางด้วยการใช้ดวงวิญญาณสองดวงสลับกัน ยามิยูกิแล้วก็มูโตะยูกิสลับกัน คนละ turn turn ละคน turn ละวิญญาณ turn ละวิญญาณสลับไป A B A B แล้วก็พออีกคนนึงแบบสมมติ A หมอบเสร็จปุ๊บ B โผล่ขึ้นมาปุ๊บก็เห็นว่าเออเขาทำอะไรไว้ก็ตัดสินใจตอนนั้นเลยไม่ได้วางแผนล่วงหน้าละเพราะว่าไม่รู้ว่าอีกคนคิดยังไงคือพยายามจะไม่ติดต่อสื่อสารกันทางดวงวิญญาณด้วยก็คิดเอาสดๆเลยว่าเขาลงแบบนี้เขาน่าจะทำแบบนี้แล้วก็เล่นเกมตามนั้นไปนะครับเวลาหมอบการ์ดก็จะหมอบแบบไม่รู้ว่าหมอบอะไรไว้แต่คิดว่าน่าจะต้องใช้ตอนนี้อะไรเงี้ยเราก็ค่อยใช้เพราะไม่งั้นเปกาซัสก็จะเห็นว่าคือถ้าเราหยิบการ์ดนั้นขึ้นมาดูว่าเราหมอบอะไรอีกคนหมอบอะไรไปเปกาซัสก็จะรู้อยู่ดีว่าเขาเห็นอะไรใช่ไหมดังนั้นเขาก็จะแบบเหมือนกับใช้สัญชาตญาณในการเล่นอะไรอย่างนี้เลยนะครับก็เป็นการเอาชนะเวทมนต์ของเปกาซัสมาได้ มันเป็นเพราะความกล้าของนายแล้วก็ความรักเพื่อนพ้องของนายต่างหากที่เอาชนะเรื่องนี้ได้ แล้วก็ความมุ่งมั่นตั้งใจของนายด้วยนะ พวกเราทั้งหมดร่วมมือกันพวกเราชนะด้วยกันทั้งหมดเลย ถูกต้องแล้วในฐานะมิตรสหายไงล่ะ และสุดท้ายแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นก็สอนให้รู้ว่า เพื่อนๆมิตรสหายทั้งหลายนี่แหละที่จะคอยยืนหยัดเพื่อกันและกัน เขาชนะแล้ว โอ้เยี่ยมเลย เย้ พวกเราทั้งหมดชนะนะขอบคุณมากทุกคน ยูกิได้ช่วยดวงวิญญาณของคุณปู่ได้และช่วยไคบะเซโตะแล้วก็ไคบะโมคุบะได้แต่มันก็มีอันตรายที่เกิดขึ้นในเงามืด เพื่อนของเขาที่ชื่อบาคุระเนี่ยก็ยังมีดวงวิญญาณของวงแหวนพันปีที่ยังคอยสิงสถิตอยู่นะครับก็มีแผนการอะไรบางอย่างของเขาเองจริงๆแล้วใน Duelist Kingdom เนี้ยทริสตันหรือว่าฮอนดะได้ขว้างวงแหวนพันปีทิ้งป่าไปแล้วนะครับโยนทิ้งลงภูเขาไปเลยแต่ว่าเวทมนต์พิเศษอำนาจมืดของวงแหวนพันปีก็ยังลอยกลับมาให้บาคุระได้เอามาใส่ต่ออยู่ดีเพราะว่าดวงวิญญาณแห่งความมืดมันต้องการที่จะสิงบาคุระนะครับดังนั้นถึงแม้ว่ายูกิคิดว่าปัญหาทั้งหมดจบลงแล้วแต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งต่างๆมันก็จะยิ่งแย่ลงกว่าเดิมซะอีก ตอนนี้เปกาซัสได้อ่อนแอลงจากการต่อสู้กับยูกิเขาได้มอบโอกาสทองที่ฉันเฝ้าใฝ่ฝันรออยู่ นี่คือเวลาที่จะเอาไอเทมพันปีของเปกาซัสเข้ามาอยู่ในคอลเลกชันของฉัน <laughs> ก็คือบาคุระจะไปเอาดวงตาพันปีของเปกาซัสนั่นเองนะครับได้ตูนมาเต็มเลยนะครับโอเคครับเรียบร้อยและนี่ก็คือจบแล้วนะครับการต่อสู้ของอย่างโอเคครับแล้วเราก็จะสลับการต่อสู้มาเปกาซัสสู้ยูกิ ดูซิว่าเดี๋ยวผมจะ สามารถเอา Relinquish ออกมาใช้ได้อีกไหม จริงๆมันจะมีเอ่อร่างที่โหดกว่า Relinquish อีกนะก็คือการ์ดฟิวชั่นเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ เมื่อกี้ก็โหดแล้วใช่ไหมแค่สวม monster มาแล้วได้พลังโจมตีป้องกันเลยแล้วก็ถ้าจะถูกทำลายจากการต่อสู้ให้ทำลายตัวที่สวมแทนด้วย ตัวเรายังจะอยู่ตลอดแล้วก็ถ้าเสียหายจากการต่อสู้โอ้โหเดี๋ยวได้เรียกเลยนะเนี่ยเออแล้วก็นั่นแหละสามารถอัญเชิญออกมาได้ทำอะไรได้หมด มันค่อนข้างโกง แต่มันจะมีการ์ดที่โหดกว่านั้นอีกก็คือ Thousand Eyes Restrict นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเปิดให้ดู แต่ดูก่อนว่าเขาจะทำอะไรบ้าง แต่มันมีข้อเสียอย่างเดียวเลยคือตอนนี้คือเขาตายจากการ์ดเอฟเฟกต์แล้วหายไปเลย อย่างเช่นสมมติโดน Mirror Force ก็หายไปเลยเหมือนกัน ดาวผนึกแห่งแสงอะไรอย่างนี้เหรอ อ่า Thousand Eyes Restrict เอา Relinquish ผสมกับ Thousand Eyes Idol นะครับ monster ตัวอื่นในสนามไม่สามารถเปลี่ยนแนวการโจมตีป้องกันได้เลย turn ละหนึ่งครั้งคุณสามารถเลือก monster หนึ่งตัวที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมเพื่อสวมเข้ากับการ์ดใบนี้ ได้พลังโจมตีป้องกันตามเอ่อพลังของตัวที่เอามาสวมนะครับ ถ้าใบนี้จะถูกทำลายจากการต่อสู้ให้ทำลายการ์ดใบนั้นแทน ก็คล้ายๆกันแต่เปลี่ยนการ์ดโจมตีป้องกันไม่ได้นี่นา มันก็ไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าผมว่าตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเสียหายจากการต่อสู้ด้วยเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามรับแทนเหมือนกัน เอ้ยรับรับด้วยรับด้วยไม่รับแทน ส่วนอันนี้แมนจู The ten thousand Hands แมนจูพันมือ ซึ่งการ์ดใบนี้ใส่เข้ามาทีหลังนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ที่เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญพิเศษหรือพลิกหงายขึ้นมา คุณสามารถเลือก monster พิธีกรรมหนึ่งตัว แล้วก็หรือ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 การ์ดเวทพิธีกรรมหนึ่งตัวจากใน deck ขึ้นมือได้ ซึ่งเอาไว้หาพวกอย่างเงี้ย Relinquish หรือว่า Black Illusion Ritual อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าผมมีแล้วก็โอเคเนาะ แล้วก็ตูน Gemini Elf นะครับ ซึ่งเอายังไงดี ถ้าผมลงอัญเชิญ Relinquish เลยมันจะอันตรายเกินไปไหม ผมกลัวว่าจะโดนอะไรบางอย่างนะครับ ผมเอาอย่างนี้แล้วกัน เขาไม่รู้หมอบอะไรไว้ เมื่อกี้ตอนผมเล่นผมหมอบอะไรไว้บ้าง ผมหมอบหมวกไหมมนตราหรือว่าวงเวทขึงใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรผมว่าใช้เลยดีกว่า เราขอ activate effect จะอัญเชิญใบนี้ อัญเชิญยังไงก็ได้ให้หนึ่งดาวขึ้นไป ซึ่งมันหนึ่งดาวอยู่แล้วอะตูนเอลฟ์เหรอ แมนจูเหรอ เรามีการ์ดเราแต่เผื่อว่าถ้า Relinquish ตายจะเกิดอะไรขึ้นนะใช่ปะตูน Summon Skull ตูน Demon นั่นเองนะครับ เอ่อ เหมือนของยูกิ แต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันการ์ตูน ซึ่งก็ดี ถ้าเราได้ตูนเวิลด์มาก็จะลงได้ อย่างนั้นเราเอาตูนเอลฟ์ออกไปแล้วกัน จริงๆไม่อยากเอาอะไรออกเลยนะตอนนี้การ์ดดีทั้งนั้นเลย แต่ว่าเลือกแล้วต้องทำ มาแล้ว Relinquish อ่า ขอเลือกจับกิน monster หน่อย พลังโจมตีศูนย์จับ จับกิน สวมเลยพันสามนะครับ ทีนี้ก็โจมตีเข้าไป โดยที่ยังไม่ลง monster นะ เผื่อไว้โดน Mirror Force โดนนู่นนี่นั่น โดนไปเลยเต็มๆ โดยที่ไม่โดนอะไรนะครับ ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอาดาบผนึกแห่งแสงไว้ด้วยดีไหม ไม่ต้อง ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องหรอก เพราะว่าถ้าถูกทำลายจากการต่อสู้ ไอตัวที่สวมอยู่ก็ตายแทนอยู่ดี ก็ถือว่าดีนะครับ ดีมาก ไม่มีการ์ดลงเหรอจ๊ะ ตูนเวิลด์มาแล้วนี่ไงโลกการ์ตูน หรือว่ามันเป็น อุ้ย cancel ไม่ได้แล้วด้วย โลกการ์ตูน หรือว่ามันเป็น dust อะไรที่มันเป็นสองใบที่ผมเคยลอง ตูนเวิลด์อัญเชิญ demon ลงไป ต้องสังเวย monster หนึ่งตัวด้วย อ้าว ลืม ลืม cancel ไม่ได้แล้ว เอาได้นี่ โอเค งั้นผมจะลงดาบผนึกแห่งแสงด้วยเพราะผมไม่รู้ว่าเขาหมอบอะไรไว้นะครับ แต่ว่าเวลาใช้การ์ดเวทมนต์พวกนี้จะ จะนั่นไม่ได้ ไม่เป็นไร แมนจู the ten thousand hands ใช้เอฟเฟกต์ค้นหาการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบ เอาอะไรขึ้นมือดี เอา เอาเวทมนต์หรือ monster ขึ้นมือดี เอา มันเหมือนกันนะนะ เอาอะไรก็ได้ เอาเวทมนต์ขึ้นมือแล้วกัน โอเค แล้วก็ลงตูน Summon Skull ซึ่งเป็นการอัญเชิญแบบพิเศษ แต่ monster การ์ตูนอัญเชิญแบบพิเศษก็ยังจะต้องสังเวยนะครับ ลงไปโลกการ์ตูน demon มาแล้ว โจมตี ซึ่งเอฟเฟกต์ของ demon มีอะไรอีกไหม ไม่มี ก็แค่เป็นการ์ตูนนะครับ ป้าบเข้าไป โอเค ยูกิ ยูจะทำยังไงดี อ้าว ยูไม่ทำอะไรเลยนะ นี่คือลงดาบผนึกแห่งแสงไปล่อให้มันทำลายทิ้งอยู่นะ แต่ว่า ก็เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ มี safe zone safe zone ไม่ได้ใช้นะ ตีเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห น่าจะชนะง่ายๆ จ่ายพลังชีวิต ห้าร้อย เพื่อตี แต่อย่าลืมว่าตีได้โดยตรงนะ แม้ว่าเขาหมอบ monster มาป้องกันก็เข้าเลือดโดยตรงเหมือนกัน ดังนั้น turn นี้ turn turn เนี้ย turn เนี้ย ถ้าเกิดว่าเขาลงอะไรป้องกันมาเราก็ชนะแล้ว ป้องกันมาเนี่ยเราก็ชนะ ถ้าไม่หมอบอะไรเพิ่มนะ อ่า อ่า บอกเลยว่า อ่า ครับผม ตูนดิ เดี๋ยว ตูน Demon Skull ไอ้ตูน Demon โชคัง โจมตีโดยตรง จ่าย life ห้าร้อย life ห้าร้อย โจมตีโดยตรง จบเกม ชนะได้อย่างง่ายดาย อย่างรวดเร็ว นี่คือเปกาซัสนะครับ จริงๆมันต้องโหดๆขนาดนี้แหละ นี่ไงนี่ จริงๆเวทมนต์มันต้องเป็นใบนี้ อัญเชิญพิธีกรรม Magician of Black Chaos ออกมาได้นะครับ ตอนนี้คือจบเนื้อเรื่องของ Duelist Kingdom โดยสมบูรณ์แล้วนะครับ ต่อไปมันจะเข้าสู่เนื้อเรื่อง arc ใหม่ก็คือเป็นยูกิเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะเป็น Battle City ก็ที่ผ่านมารู้สึกยังไงกันบ้างครับ รู้สึกว่าชอบการ์ดคนไหนเป็นพิเศษ ชอบ deck ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้หน่อยนะ อยากจะรู้ครับว่าแต่ละคนชอบแบบไหน ไม่ต้องเล่นก็ได้นะเกมนี้ แค่แบบดูแล้วรู้สึก เอ้ย การ์ดคนไหนใช้เทคนิคยังไงแล้ว เออ คนนี้เจ๋งดีอะไรเงี้ย อย่างของผมอะผมชอบของ My Valentine ที่เป็น Happy Lady สามารถเรียกพวกออกมาได้ สามารถลงมาแล้วทำลายเวทกับดักของฝ่ายตรงข้ามได้ แล้วก็สามารถชุบขึ้นมารัวๆได้ที่เคยเห็นนะครับ ของบาคุระก็กวนดีนะครับ กวนดี เอ่อ ตายไปลดพลังชีวิต ตายไปลดพลังชีวิต เน้นแบบขายโลงศพอย่างเดียวนะครับ คือเปิดร้านขายของเลยนั่นเอง แล้วการ์ตูนก็ดี การ์ตูนสนุกมาก ตอนที่ผมเคยเล่นเกมตอนเด็กผมก็จะเล่น deck การ์ตูนนี่แหละ เล่นในเกมคอมอะเนาะ Power of Chaos เพราะมันโจมตีโดยตรงได้อะไรอย่างงี้นะครับ อ่ะ อย่าลืมคอมเมนต์กันนะว่าชอบอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป Battle City นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ได้รับความเพลิดเพลิน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ